ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องนะฮะสัญญาณเสียง บลูทูธนะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นเครื่องเสียง ชอบฟังเพลงนะครับผม สำหรับสัญญาณเสียงนะฮะต้นเสียงนะต้องให้ความสำคัญของต้นเสียงนะครับผมสำหรับคนที่เล่นเครื่องเสียงฟังเพลงนะ ถ้าใคร มีสัญญาณเสียง ตัวแรกเข้าที่ไม่ดีนะฮะไม่ชัดเจนไม่เพราะ นะครับ ไม่ไกลนะครับ มันก็จะ ทำให้ปลายเสียงนั้น ไม่เพราะไม่ชัดไม่ใสด้วยนะครับผม สำหรับใครที่มีต้นเสียงที่ใสๆเข้ามานะเหมือนโทรศัพท์ ต่อกับบลูทูธนี่นะจะเป็นต้นเสียงนะ เอาเสียงเข้าไปในปลี เข้าไปปลีเสร็จก็ จะเข้าไป mix นะครับหรือใครจะเอาเข้าไป mix นะแบบนี้เลย สำหรับต้นเสียงที่แยกแจ็ค อาร์ ซี เอ มาเนี่ยเดี๋ยวของผมเนี่ย แยกแจ็ค อาร์ ซี เอ อ่านะเป็นสเตอริโอ นะครับจะให้เสียงชัดเจนและใสนะฮะแยก สเตอริโอมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต่อเข้าเครื่องเสียง บ้านเครื่องเสียงรถยนต์นะสำหรับเครื่องเสียง ได้หมดเลยเครื่องเสียงกลางแจ้งก็ได้นะครับผมนะ อืมทำไมถึงต้องใช้ เป็นกล่องนะบลูทูธ แบบนี้มานะครับเพื่อนๆทราบไหม ถ้าใช้สัญญาณบลูทูธกับ ต่อเข้ากับเครื่องเล่นด้วยเป็นไฟ ตัวเดียวกันนะอาจจะมี เสียงสัญญาณเสียงจีเสียงฮัมนะครับ มันจะมีสัญญาณรบกวนนะครับเสียงหวีดนะฮะ ถ้ามาใส่กล่องแบบนี้จะแยก แยกสัญญาณไฟนะฮะ จะเป็นไฟคนละตัวกันนะครับสำหรับใช้ไฟ ของบลูทูธกับเครื่องเล่นนะถ้าใช้ไฟตัวเดียวกันอาจจะมีเสียงรบกวน แต่ถ้าแยกสัญญาณออก มันจะไม่มีเสียงรบกวนเสียงจีเสียงฮัม นะครับจะให้เสียง สัญญาณที่ใส นะฮะ สเตอริโอนะฮะ จะดังชัดเจน และก็ไม่มีสัญญาณรบกวนวืดวาดนะครับตัวนี้ ที่ผม ใช้มาก็คือว่าผมชอบเล่นเครื่องเสียงรถยนต์ผมก็เลยทำขึ้นมาเพื่อ ใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์ของผมนะครับ อ่า แล้วทีนี้มันใช้ดีนะฮะก็เลย เพื่อนๆมาขอถาม ทำให้หน่อยนะฮะก็เลยทำให้เพื่อนก็เลย เกิดการ ทำไว้ขายด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากเล่น อยากใช้ นะอยากฟังเพลงเพราะๆนะขาดไม่ได้เลยนะสำหรับสัญญาณบลูทูธ ต้นเสียงเสียงใสเสียงเพราะนะไม่มีสัญญาณรบกวน คือตัวนี้เลยนะ modify เสาให้ ระยะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรตัวนี้ไกลมากนะครับผม จะไม่ทำให้สัญญาณขาดหายนะครับเวลาเปิดในรถยนต์ อาจจะเอาตัวนี้เปิดเสียบสายต่อกับปรีแล้วก็ไว้ในคอนโซลนะฮะที่เก็บของก็ได้ด้านข้างนะฮะ ใส่แล้วก็ปิดฝาได้นะฮะ สัญญาณก็จะออกมาเหมือนกันนะฮะแรงเดิม ครับผมใช้อยู่นะครับหรือใครที่อยากใช้เป็นระบบแบบนี้นะครับผม ระบบแบบนี้ เนาะ ใช้มิกเซอร์นะครับผมกลางแจ้งนะฮะ พวกนี้ก็ใช้เชื่อมต่อกันได้เลยนะง่ายๆนะครับผม เพียงแค่เราจะมีสายชุดหนึ่งให้นะชุด อาร์ ซี เอ ให้นะครับผมก็มาต่อนี่เลย ดำแดงนะครับผมแล้วก็ ต่อเข้า mix ตัวนี้เลยนะครับ mix ตัวนี้ นี่ ช่องสัญญาณของเขานะจะเป็นช่อง mono จะเป็นช่อง mono ตัวนี้เนาะ อาจจะเป็นช่องนี้ อันนี้อันนี้ mix ของผมนี่แค่ สอง channel นะครับผม mix สอง channel เนาะ จะเป็น mix ช่องไมค์จะเป็น สองที่เสียบไมค์สอง สองตัวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็ต่อเข้ามา mix ตัวนี้ของผมจะเป็น mix ที่ไม่มีบลูทูธนะครับผม ตัวนี้แยกไม่มีบลูทูธเลยนะครับ อ่าจะได้เสียงดีนะฮะผม mix ของผมนะฮะก็เลยเอาบลูทูธตัวนี้มาต่อเข้า อาจจะบางตัวอาจจะมีบลูทูธนะฮะมีแต่ว่า สัญญาณมันอาจจะไม่ไกลนะครับผมไม่เท่าตัวนี้เลยนะอันนี้ modify มาโดยเฉพาะ ใช้งานกับเครื่องเสียงโดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่สนใจนะฮะ เสียงใสเสียงดีนะครับ ดูรีวิวในเพจได้เลยนะครับ นี่ต่อแบบนี้เลยนะฮะง่ายๆนะฮะแล้วก็ ขาออกก็เป็นตัวนี้นะต่อตัวนี้เลยช่องนี้นะสตูดิโอนี่ขาออก ตัวนี้ แดงขาวนะครับ อาร์ แอล นะ แล้วก็วิ่งเข้าไป สายเส้นนี้นะช่องนี้จะวิ่งเข้าไปเครื่องเสียง ปรีรถยนต์นะหรือว่าจะเป็นแอมขยายที่บ้านนะครับ สำหรับการใครอยากร้องเพลงนะร้องเพลง ก็ช่องเสียบไมค์เพิ่มไปนะครับ ตัวนี้ก็ไปใช้กับรถยนต์ได้เหมือนกันนะครับผมก็ใช้อยู่ นะฮะเพราะว่า จะมีตัวแปลง นะ ตัวแปลงไฟสิบสองโวลต์เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ ก็ตัวแปลงหม้อเล็กๆตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบปลั๊ก ก็ใช้ในรถยนต์ได้เช่นกันนะครับเสียงดี ฮะ เสียงดีกว่าปรีอีกนะครับตัวนี้นะจะใสกว่ากรองเขาเป็นคอร์สคอร์สตัวหนึ่งเลยนะครับผม ถ้าใช้ปีเอาปีมาผ่านตัวนี้ได้ตัวนี้จะ เป็นคอร์สอีกตัวหนึ่งนะฮะสัญญาณ เสียงดีเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะถ้าใช้ตัวนี้เนาะ แต่ถ้าใช้แบบเพียวๆก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยนะบลูทูธตัวนี้นะฮะ ห้าจุดศูนย์ Pro นะใช้ได้เลย ใช้ต่อเข้าปีได้เลยตัวนี้ก็เสียงใสสัญญาณแรงสัญญาณไกลเหมือนกันนะครับให้เสียงที่ชัดเจน นะครับฝากไว้หนึ่ง นะฮะฝากสินค้าไว้หนึ่งตัวนะครับกับตัวนี้นะ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ Pro นะครับ เดี๋ยวนี้มีสินค้ามีรับประกันบอร์ดบลูทูธตลอดอายุการใช้งานนะครับ ตอนนี้มีแบตเตอรี่นะสำหรับชาร์จมือถือได้ด้วยนะฮะจะเป็นช่อง นี่เลยนะครับ ชาร์จ ได้นะแล้วก็เป็นไฟ ไฟฉายได้ด้วยนะฮะไฟฉาย แอล อี ดี นะไว้ส่งของส่งอะไร นะครับ ภายภาคหน้ารุ่นใหม่ก็จะอาจจะไม่มีไฟฉายแล้วนะครับผมเพราะว่าประหยัดเอาไว้ประหยัดแบตนะฮะแต่กล่องอาจจะเป็นรุ่นใหม่นะกล่องเดิมอาจจะหมดแล้วนะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ